มีลมอยากจะร้องเพลงให้ฟังครับ ทีละเพลงเลยนะฮะ อยากให้เขารู้ว่าเธอมาอยู่กับฉัน อยากให้เขารู้ว่าเธอกำลังนอกใจ อยากให้เขารู้เรื่องเรา ปกปิดมันเอาไว้อยู่ในใจ ซ่อนไว้อย่าให้เขาเจอ อยากให้เขารู้เรื่องเรา ปกปิดมันเอาไว้อยู่ในใจ ซ่อนไว้อย่าให้เขาเจอ ถ้าฉันเคยเลวแหลก แล้วเธอจะยังรักไหม ถ้าฉันเคยเป็นของใคร แล้วเธอรับได้หรือเปล่า ถ้าหัวใจที่ให้เธอดวงนี้ยังมีรอยแผลเก่า อยากรู้ว่าเธอจะรักกันอีกไหม ที่ฉันลวงหลอกก็เป็นเพราะรักจำต้องโกหกว่าไม่มีใคร เพียงเพราะต้องการหัวใจของเธอเท่านั้น ที่ฉันยอมบอกว่ามีรักแล้ว เธอคงไม่รักกัน ขอโทษจริงๆที่ทำให้เธอเสียใจ รู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหม เธอแอบมีใจให้กัน อย่าปฏิเสธกับฉันว่ามันไม่จริง ยิ่งเธอสบตามองกับเขา จิตใจคงเบาโผบิน ไม่นานสักวันความจริงจะกระจ่างใจ สูงทุกเพลง ท่ามกลางผู้คนมากล้นในคืนหลอกลวง มีใจหนึ่งดวงมันคิดไม่ไกลกว่านั้น อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราว เปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืน เปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป มองเห็นเธอยกกายกลางไฟรากสีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคล้องเอวผู้ชาย เทอมนี้สอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา สูงทุกเพลงจะตายเลยนะฮะ อีกสักเพลง เพลงอะไรดีครับ ทางใดที่เธอจะมีความสุขกับเขา ทางนั้นจะมีฉันคอยกั้นกลาง เธอเป็นดอกไม้ ฉันจะเป็นขวากหนามทิ่มแทง ให้เขาต้องปวดใจ ให้เขาทิ้งเธอไป ให้เขาไม่รักเธอ จะตายเลยฮะ รอตอนเหงา พอไม่เมาเธอก็ไม่มา เพราะไม่ใช่ก็ไร้ราคา เหมือนเป็นดังว่าที่รองรับอารมณ์ จบเกมรัก จากเคยหวานก็กลายเป็นขม ต้องกลายเป็นผู้ชายต่ำตม เพราะหมดอารมณ์แล้วเธอก็จาก เพลงเก่าฮะ ทำไมเธอเลือกเขา ทำไมไม่เลือกฉัน ทำไมมองข้ามกัน ทำไมบอกฉันที ทำไมใจของเธอถึงใจง่ายอย่างนี้ ถ้าฉันมันไม่ดี จะไม่มีคำถาม